อ่าใส่น้ำมันลงไปพอประมาณครับผมนะครับกะเอานะครับ ง่ายๆครับเมนูผัดกะเพราไข่ก็ทำได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมเอาพริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับใส่ลงไปให้มันโงยตุ๊บลงไปในกระทะเช่นเคยครับผม อ่าวันนี้คนผัดเป็นคนนี้นะครับวันนี้ อ่าคลิปที่แล้วเป็นผัดกะเพราเนื้อโบราณนะครับก็ให้คุณยายทองหยิบผัดนะครับโบราณตอนนี้ก็ อาจจะเป็นผัดกะเพราอ่า ปัจจุบันครับผม <laughs> นี่ครับผัด พริกกับกระเทียมให้หอมนะครับคั่วไฟเบาๆไปก่อนครับผม อ้าวเริ่มหอมแล้วครับผมเราก็ใส่นี่ครับเนื้อที่เราสับไว้ครับ นี่ครับลุงแอ๊กเอา เศษเนื้อกับเนื้อดีนะครับผสมกันครับผมจานนี้ เศษเนื้อนี่ก็มาทำกับข้าวอร่อยนะครับพี่น้องจะมีราคาถูกกว่า กว่าเนื้อดีนะครับเนื้อดีโอ้โหแพงครับผม เศษเนื้อนี่อยู่ที่ลุงแอ๊กซื้อมาร้อยห้าสิบเองครับผมแต่ที่ตลาดก็จะประมาณร้อยแปดสิบนะครับเศษเนื้อครับผม เสร็จแล้วครับผมแล้วก็น้ำ น้ำ ลงไปเล็กน้อยนะครับพอให้ได้เคี่ยวเนื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับ เปิดไฟอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ขนาดยังไม่ปรุงยังไม่อะไรพี่น้องหอมแล้วครับผม นี่ครับก็ให้มีน้ำเคี่ยวเนื้อไปก่อนนะครับ อ้าวเสร็จแล้วมาปรุงกันเลยครับผมใส่น้ำมันหอยลงไปครับผม กะเอานะครับพอประมาณครับผม ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผมผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยก็แซ่บเพื่อเอาครับ ตามด้วยรสดีครับผมเล็กน้อยครับผม ตามด้วยนี่ครับซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวนะครับใส่ลงไป อ่าเสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะครับ อ่าแล้วก็ตัดน้ำตาลลงไปเล็กน้อยครับผมอย่าใส่เยอะนะครับมันจะหวานบางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับผัดเนื้อเนี่ย แต่ลุงแอ๊กก็ออกหวานนิดๆครับผม เสร็จแล้วก็เร่งไฟเลยนะครับ โอ้ยหอมพี่น้องหอม เมนูนี้ข้าวสวยร้อนๆซอยพริกน้ำปลารับรองว่ารสชาติเจ้มจนแน่นอนครับ อ่าโอเคครับพี่น้องรสชาติชิมเบิ่งแล้วก็โอ้โหแซ่บอีหลีครับผม แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับผมนี่ครับ ใบกะเพราเหี่ยวๆครับผมใส่ลงไปนะครับอือนี่ครับเหี่ยวๆแก่ๆนะครับอือแก่เหมือนคนผัดนะครับใบกะเพรา <laughs> นี่ครับใส่ลงไปครับก็เร่งไฟสักนิดครับก่อนเอาขึ้น เรียบร้อยครับผม โอ้ยหอมหอมพี่น้องไปกินข้าวกัน สุดยอด เมนูนี้พี่น้อง เฮ้ย ของเสียบของหมักครับผม อขออภัยคนที่ไม่ทานเนื้อด้วยนะครับ นี่ครับ ข้าวสวยหุงใหม่ๆนะครับแล้วก็ซอยพริกน้ำปลาโอ้โหกินกับแตงกวาหรือว่าต้นหอมนะครับ รับรองว่าอร่อยรสชาติเจ้มจนแน่นอนครับท่าน เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าวลุงแอ๊กพาแซ่บวันนี้ครับผัดกะเพราเนื้อเศษครับผม อื้อหือยั่วๆครับผม อ่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับกดติดตามให้ลุงแอ๊กพาแซ่บด้วยนะครับฝากกดไลค์กระทืบกระทืบให้ลุงแอ๊กด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับลุงแอ๊กก็จะทำอาหารอะไรลุงแอ๊กก็จะลงแบบนี้นะครับ ลุงแอ๊กทำหลายอย่างนะครับปลาเกลือบ้างหมูแดดเนื้อแดดอาชีพหลักก็คือขายยำนะครับจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ถ้ามีหน้าฝนมีหญ้าตัดลุงแอ๊กก็ไปตัดหญ้าครับผมสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ แต่ก่อนอื่นวันนี้ไปกินข้าวก่อนครับขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม